สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งอันนี้ก็สกู๊ป Godzilla The Series กันนะครับ ก็หลังจากจบศึกใหญ่ Monster War ไปคราวนี้ก็กลับเข้าสู่แบบตอนเดียวจบนะครับ มีสัตว์ประหลาดตัวใหม่มาให้ Godzilla ไปปราบนั่นเองนะครับ คราวนี้เป็นตอนที่ สิบแปด ของซีซั่นแรก ซึ่ง มีตัวละครตัวเก่ากลับมา ซึ่งเป็นตัวละครผมเกลียดมากๆนะครับ และคราวนี้ก็กลับมาให้ผมเกลียดยิ่งกว่าเดิม คือในแง่ของบทก็คงการทำให้คนดูเกลียดอยู่แหละ แต่ ตัวละครที่ทำตัวฉลาดแต่ว่าพล็อตมันดูโง่ๆแปลกๆนี่ผมก็เกลียดเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าก็ไปดูกันเลยว่าไอตอนเนี้ยทำไมผมถึงเกลียดตัวละครนี้กันต่อนะครับ แล้วก็เป็นการกลับมาของตัวละครอีกตัวหนึ่งที่โอ้โห โผล่ในหนังของหนึ่งเก้าเก้าแปดแล้วก็โผล่มาในแอนิเมชันสักทีนะครับหลายคนคงรอคนนี้มานานนะครับว่าเมื่อไหร่มันจะโผล่นะครับ โดยก่อนที่พูดเนื้อหาในคลิปนะครับเหมือนเดิมช่องผมเปิดระบบสมัครสมาชิกรายเดือน ห้าสิบ บาทต่อเดือนเพื่อชมคลิปใหม่ๆก่อนใครแบบ Early Access นะครับ ก็อย่างคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีข่าว Godzilla ใหม่ๆมาเนี่ยก็น่าจะดู ก่อนใครอาทิตย์หนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดมีข่าวแบบ Godzilla อะไรมาก็จะมีคลิปใหม่มาเสียบแทนและคนที่อาจจะไม่ได้สมัครก็ดูช้าไปสักสองอาทิตย์ก็ได้นะครับ ซึ่งก็ขอบคุณท่านที่สมัครกันมานะครับพอช่วงนี้ช่องผมเองก็ค่อนข้างจะประสบเคราะห์กรรมพอสมควรนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับอ่ะเขาเลือกกันเลยตอนที่สิบแปดนะครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยเปิดมาเนี่ยมันก็มีเหมือนยุคสมัยอ่ะมีสัตว์ประหลาดเป็นเรื่องปกติแล้วมันก็มีร่องรอยรอยเท้าของสัตว์ประหลาดมาบ้างไง ก็แบบอะไรตอนนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนเอ้ยถ่ายวิดีโอรอยเท้าของ Godzilla แล้วจู่เนี่ย Godzilla ตัวใหม่ที่ควรจะเป็นมิตรกับแบบผู้คนเริ่มเป็นมิตรมากขึ้นก็โผล่ขึ้นมาอาละวาดนะครับจนเกิดข้อครหาว่าตกลงยังไงกันแน่ Godzilla ตัวใหม่เนี่ย คราวนี้ตัวฮิกส์เองเนี่ยก็รับคำสั่งเบื้องบนว่าเอ้ยต้องกำจัด Godzilla เลยนะครับส่วนตัวนิกเองกับแลนดี้แลนดี้อยู่ฝั่ง Godzilla มากเลยว่าโคตรเชียร์นะครับเอ้ยเป็นไปไม่ได้ต่อให้ไอคลิปวิดีโอที่ว่าจะถ่าย เท้า Godzilla ได้ก็ตามแต่มันก็ไม่น่าใช่ Godzilla ซึ่ง ไอพล็อตความโง่นี่เข้าใจแหละหมอกมันเยอะหมอก ตัวร้ายมันคงคิดมาดีแหละว่าให้มีหมอกเพื่อให้คนไม่เห็นตัว Godzilla ใกล้ๆให้เห็นแค่ครึ่งท่อนล่างแต่ นึกออกไหมมัน มันก็ยังดูโง่แปลกๆนะครับที่จะใส่ความ Godzilla นะครับ ทางด้านของตัวโมนิเองก็ได้คุยกับแดนดี้เออเรื่อง Godzilla อะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่ารัฐบาลฝรั่งเศสเองเนี่ยก็ตั้งใจจะกำจัด Godzilla มาตั้งนานแล้วและตัวละครที่กลับมานั่นเองคือตัวฟิลิปนั่นเองนะครับ ก็เป็นละครสำหรับฝรั่งเศสจากตัวหนังนะครับ ก็ พอเป็นลายเส้นแอนิเมชันมันก็แปลกหูแปลกตาดีเนาะเพราะตัวหนังมันชองเรโนเล่นนะครับ เป็นตัวละครถือว่าแย่งซีนสุดอีกคนหนึ่งในเวอร์ชันหนังเนาะ เขาบอกว่าเออทางรัฐบาลเนี่ยส่งเข้ามาเพื่อมากำจัดก็อดซิลล่าทีนะครับโดยมีอาวุธใหม่ที่เหมือนแบบอะไรอะสามารถทำลายระดับโมเลกุลแบบอะไร ดี เอ็น เอ ไซโทพลาซึมอะไรของมันเนี่ยจะสามารถกำจัดพวกเหล่าสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ได้นะครับเป็นอาวุธที่โกงมากของเราคล้ายๆ Ocean Destroyer เวอร์ชันจรวดละมั้ง ซึ่งตัวแลดี้ก็แอบฟังอยู่นะครับตัวมันดีก็เหมือนต้องทำคำสั่งอะเนาะ ทางด้านพวกนี้ที่ตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ของพื้นที่ก็พบว่าเอ้ยเศษแบบ ดี เอ็น เอ ที่ทิ้งไว้อยู่เนี่ยเป็นของ Godzilla แน่นอนนะครับนี่ก็แบบเอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลย Godzilla นี่น่าจะทำอะไรแบบนั้นจนกระทั่งในเงาเนี่ย หมอกหนาครับเรียกว่าตัวร้ายก็เลือกเวลาได้ดีเนาะหมอกหนา Godzilla ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วเขาเนี่ยมองไม่เห็นท่อนบนชัดเจนเห็นแค่ท่อนล่างที่เป็นขา Godzilla นี่ก็พยายามเอ้ย Godzilla หยุดเดี๋ยวนี้มันไม่หยุดไงฮะ แล้วตอนเดินมาเพราะว่าตัว <laughs> ตัวไนเจลมันอยู่เส้นทางพอดีไงตอนแรกนึกว่าจะโดนบี้ซะปรากฏว่าอู้ไนเจลรอดตายนะครับเพียงแค่ห้าทีนะ <laughs> แต่ไนเจลก็ยังรอดนะครับ อ่าทางกองทัพก็ส่งเครื่องบินไปขับไล่โจมตีนะครับปรากฏว่าเป้าหมายหายไปแล้วฮิกส์ก็บอกว่าเอ้ยหารูอุโมงค์เพราะก็อดซิลล่าชอบขุดอุโมงค์ใช่ไหมแต่ปรากฏว่ามันไม่มีอุโมงค์ ซึ่งมันผิดปกติมากก็อดซิลล่ามันหายไปได้ยังไงโดยที่มันไม่ขุดอุโมงค์นะครับซึ่งนี่ก็มาพล็อตแบบแปลกๆก็แหละว่ามันจะเนียนหรือว่าในการใส่ความก็อดซิลล่าโดยที่ behavior หรือพฤติกรรมตามธรรมชาติของมันมันไม่ make sense นะครับ และรูปร่างกับตัวที่เหมือนจะเป็นตัวใส่ความก็อดซิลล่ามันก็ไม่ได้เหมือนก็อดซิลล่าซะทีเดียวคือครึ่งตัวบนมันก็ไม่ใช่แล้วและในเมืองที่มันไม่เหมาะลงแล้วเนี่ยแผนตัวร้ายมันจะไงซึ่งระหว่างที่ตามอยู่โดยใช้ตัวไนเจลเนี่ยตามหานะครับปรากฏว่า เฮ้ยเป้าหมายมันควรอยู่ตรงหน้าแต่กลับมองไม่เห็นปรากฏว่าแม่งพลางตัวได้มันเปลี่ยนสีไปกับตึกได้นะครับเขาเนี่ยเห็นเจนเลยว่ามันไม่ใช่ก็อดซิลล่าคือครึ่งล่างก็อดซิลล่าแต่ครึ่งบนน่ะมันคือตัวส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ครับคือหน้าตาอุบาทชาติชั่วมากนะครับ อ่ะเนี่ยคราวนี้ความแตกและไอเนี่ยไม่ใช่ก็อดซิลล่าแล้วมีพยานเห็นเพียบเลยโดยเฉพาะคนที่เป็นกองทัพนะครับคือโคตรเยอะนะครับ แล้วนายเจลก็โดนกระทืบอีกแล้วนะครับพังนะช่างน่าสงสารเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาตัวนี้เนี่ยก็สังเกตการเคลื่อนไหวของสัตว์ประหลาดตัวนี้มันผิดปกติเขาก็เลยใช้กล้องส่องตะกายซูมมากดว่าเฮ้ยเขาจับมีเครื่องส่งสัญญาณแปลกๆที่ติดอยู่ในตัว สัตว์ประหลาดนี้ได้ว่ามันเป็นของคาร์ลวินเทอร์สก็เป็นตัวละครเก่าที่ เขามีเป้าหมายจะขายอาวุธจากตัวสัตว์ประหลาดนี่แหละ โดยการใส่ความก็อดซิลล่านะครับซึ่งมาได้แผนใหม่นะครับเขาจะใส่ความก็อดซิลล่าต่อเพื่อให้เขากำจัดก็อดซิลล่าแล้วขายอาวุธตัวใหม่ที่มีหน้าตาคล้ายก็อดซิลล่า master plan จริงๆคือ ความแตกเนี่ยความแตกหมายแต่ไรแล้วมีกองทัพของรัฐบาลเป็นผู้เหตุการณ์ไงและมึงจะขายได้ยังไงขายต่อคงขายได้แหละมาขายพวกตลาดมืดมั้งคงพวกแบบ ผู้ก่อการร้ายสายธรรมชาติเหมือนกับพวกไอ King of Monster ละมั้งแต่คือแผนแม่งก็ทนโทษมาก สุดท้ายการใส่ร้ายก็อดซิลล่าแม่งก็ fail อยู่ดี คือเอาจริงผมสงสัยเลยมันจะใส่ร้ายก็อดซิลล่าเพื่อทำไมแกไม่ทำสัตว์ประหลาดที่แบบเออเจ๋งพอจะสามารถเอาไปขายในตลาดมืดก็ได้ในเมื่อแม่งความแตกรัฐบาลคงไม่ซื้อแหละพวกอาวุธชีวภาพที่เป็นสัตว์ประหลาดเนี่ยทางด้านของตัวชองเรโนตัวฟิลิปเองเนี่ยอ่ะเขาก็กำลังจะกำจัดตัว Godzilla แล้วโดยการเรียกตัว Godzilla ขึ้นมา ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวที่ตัวนิกส์กับตัวเอลซี่เนี่ยตามหาฐานของวินเทอร์แล้วก็ถูกขังเอาไว้นะครับเรียกว่าสวยทั้งสองฝั่งเลยนะครับส่วนทางด้านตัว Godzilla เองก็เริ่มปรากฏตัวขึ้นมาแถมท่าทางมันดูซึมซือผิดปกตินะครับคือมันเหมือนดูร่างกายมันโดนวางยานะครับและจังหวะตัวฟิลิปเนี่ยก็จะฆ่า Godzilla ก็ไอตัวสัตว์ประหลาดนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นมาทั้งสองตัวก็เลยต่อสู้กันนะครับตัว Godzilla เสียเปรียบมากเพราะว่ามันกำลังซึมสลืออยู่นั่นเอง แล้วตัววินเทอร์ก็โผล่มาคือดีไซน์ตัวละครเนี่ยมันก็ถูกออกแบบมาให้เราเกลียดขี้หน้าอยู่แล้วคือมันโคตรน่ากระทืบอะคือถ้าเกิดแบบ <laughs> เห็นเห็นหน้าคนแบบนี้แล้วแบบอยากจะกระทืบให้จมดินนะครับมันก็มาแบบอวดอ้างว่าแบบเออฉันใส่ร้ายก็อดซิลล่าสำเร็จความนิยมของมันก็ค่อยลดลงอะไรแบบนั้นแต่ความมันก็แตกอยู่แล้วแล้วคือมึงใส่ความยังไงให้สร้างสัตว์ประหลาดที่คล้ายตัว Godzilla ขึ้นมาแล้วเอาตัวนี้ไปขายอ่ะเอาเถอะการ์ตูนเด็กๆจะอะไรมากแต่เนื้อแม็กพวกการ์ตูนเด็กเอาจริงอ่ะ เขาก็ไม่น่าจะสร้างพล็อตที่แบบดูซับซ้อนเกินไปพอซับซ้อนเกินไปเด็กก็ไม่เข้าใจแต่พอซับซ้อนจนพล็อตมันดูพล็อตโง่ๆแปลกๆเนี่ยมันก็เป็นอะไรน่าหงุดหงิดเนาะพออย่างการ์ตูนแหละเลือกเองเนี่ยเขาก็หลีกเลี่ยงตัวร้ายที่มีพล็อตแบบเนี้ย ส่วนใหญ่มันก็เป็นพล็อตแบบตัวร้าย simple simple แล้วไปปราบให้เด็กๆชอบใช่ไหมอันนี้มันก็ดูน่ารำคาญมากนะครับไอ้ตัวร้ายตัวเนี้ยเพราะดูเหมือนสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยก็เหมือนเป็นกึ่งๆสัตว์ประหลาดโคลนนิ่งมั้งพอเอา ดี เอ Godzilla มาใช้มันกลายเป็นตัวนี้นะครับตัวส้นตีนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ก็ถึกพอนะเพราะร่างกายมันถูกปรับมาให้สามารถทนต่อตัวเร Godzilla ได้นะครับ ต่อมานี่กับเอลซี่ก็ต้องหาทางออกจากที่คุมขังเอาไว้นะครับ ซึ่งผมเริ่มสังเกตเลยว่าหนัง Godzilla Battle Kong เนี่ยหลายฉากน่าจะแรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องนี้ซีรีส์ชุดนี้เพราะอย่างกรณีของไซเบอร์ Godzilla เนี่ยฉากเปิดตัวมันก็คล้ายกับตัวเมกะ Godzilla ใช่ไหมไอ้นี่ก็เหมือนกัน วิธีหาทางออกของนี้ก็คือเอากาแฟร้อนไปเทลงบนแผงวงจรแล้วประตูก็เปิดออกนะครับ <laughs> นี่มันพล็อตเมกะ Godzilla จะชัดไอตอน Godzilla Battle Kong เนาะที่เอา กาแฟใช่ไหมของ ของไอตัวละครนั่นแหละเอามาเทแล้วเมกะ Godzilla ก็ช็อตชั่วคราวนะครับมันพล็อตคล้ายๆกันเลยนะต่อมาตัวฟิลิปเนี่ยตอนนั้นเกิดการสู้กับแลนดี้จนทำให้ตัวจรวดเนี่ยเหลือเพียงอันเดียวแล้ว แกก็เหมือนต้องตัดใจเลือกระหว่างจะจัดการ Godzilla หรือว่าจะกำจัดตัวไอ้ตัวประหลาดนี่นะครับอ่ะก็เลือกจัดการตัวประหลาดนี่หรือว่าโดนยิงเฮียวนี่คือแบบ ร่างกายนี่คือกลายเป็นผงเลยนะครับเรียกว่าโคตรมีประสิทธิภาพนะครับคราวนี้เป้าหมายคือการตามหาตัววินเทอร์สนะครับ ตัวแหล่งส่งสัญญาณล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าฐานของมันเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับฐานของนิกเลยนะครับที่นิกอยู่เนี่ย ก็เกิดการไล่ล่ากันเล็กน้อยแต่สุดท้ายวินเทอร์ก็หนีไปได้อีกแล้วนะครับคือ เมื่อไหร่จะจบตัวละครนี้ทีก็เนาะมันคงเป็นตัวละครที่เหมือนต้องติดตามมาไปทางเรื่องเป็นขนาดที่เป็นบอสลับของฝั่งมนุษย์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถอ่านหนีออกมาได้จากฐานเรือที่มันกำลังทำลายตัวเองนะครับและนี่ก็ได้เจอเพื่อนเก่าก็คือฟิลิปแหละฟิลิปเลยตัดสินใจว่าไอ้เรื่องก็อดซิลล่านี่ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็สั่งให้โมนิกเนี่ยอ่ะอยู่กับพวกนิกส์ต่อนะครับตัวโมนิกก็เหมือนแบบเอ๊ะตกลงให้อยู่นี่คือ มาเป็นรางวัลหรือว่าถูกลงโทษเนาะ แล้วหน้าของตัวฟิลิปก็ยิ้มแบบแหย่เกก็ก็เป็นท่ายิ้มแบบเดียวกับในหนังนะครับ ก็ตามสไตล์ตัวละครสายลับนะว่าแบบจะคุ้มดีคุ้มร้ายนะครับสุดท้ายตัว Godzilla ก็ยังคงอยู่ต่อไปนะครับพร้อมกับไอตัววินเทอร์ที่น่ารำคาญว่าเมื่อไหร่จะจะฆ่ามันสักทีนะครับเป็นตัวน่ารำคาญของเรื่องแล้ว คือถ้าจะสร้างอาวุธมาก็สร้างไปเลยขายกับพวกถ้าแกเป็นตัวร้ายนะก็ขายกับพวกตัวร้ายด้วยกันเองก็ได้พวกผู้ก่อการร้ายเนาะจะมาใส่ความ Godzilla ให้มันแบบวุ่นวายพล็อตทำไมเพราะว่า ไอแผนการใส่ความของมันก็ดูไม่เห็นจะมีประสิทธิภาพเท่าไหร่เนาะการสร้างสัตว์ประหลาดที่เหมือนตัว Godzilla แล้วมาใส่ความเนี่ย แผนมันก็ดูทนโทษสุดๆนะครับ แถมเป็นตัวเหมือน Godzilla หน้ามันก็ไม่เห็นจะเหมือน Godzilla ตรงไหนเลยมันเหมือนกับครึ่งล่างกับ ดี เอ็น เอ ใช่ไหมนี่แหละแผน ไอ้ Godzilla ไปทำให้กับ Godzilla ของเวอร์ชันหนังมันยังโอเคกว่านี้อีกไอ้ภาคปีเจ็ดสี่นะที่เขาไอ้เมกะ Godzilla ที่สวมหนัง Godzilla มันดูเนียนกว่าใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นตอนที่เออตัวละครเก่ากลับมาทั้งสองตัวนะครับทั้งวินเทอร์ในซีรีส์ตอนเก่าๆซึ่งอ่ะน่ารังเกียจจบแล้วก็ฟิลิปจากหนังนะครับเรียกว่าก็เป็นตัวละครที่ เรียกว่าไงคาดเดาไม่ถูกว่าเออจะเป็นตัวร้ายหรือตัวดีนะครับเพราะเขาก็ถูกแบบอะไรทำตามคำสั่งมาจากทางรัฐบาลฝรั่งเศสทีหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าตัวละครฟิลิปจะมีบทบาทมากกว่านี้อีกนะครับก็ติดตามได้ต่อนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ